เมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดถึงโรงพยาบาลสนามที่ทางกฟผ.ก็ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์นะฮะก็ให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อ ทางกฟผ.ก็สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะตู้ตรวจโควิดที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะรวมทั้งเจลแอลกอฮอล์และอุปกรณ์ต่างๆส่งไปยังจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อนะครับหลายจังหวัดเรามาชม Scoop พิเศษชิ้นนี้จากทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ
นายบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เปิดเผยว่ากฟผ.มีความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จึงมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อโดยเฉพาะตู้ตรวจโควิดซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในปัจจุบันเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้เข้ารับการตรวจคัดกรองจำนวนมากขณะนี้พนักงานจิตอาสากฟผ.ทั่วประเทศกำลังเร่งผลิตตู้ตรวจโควิดอย่างเต็มกำลังเพื่อนำส่งให้โรงพยาบาลสนามในพื้นที่ต่างๆเบื้องต้นกฟผ.ได้ส่งอุปกรณ์ไปถึงจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงแล้วสามจังหวัดคือเชียงใหม่ขอนแก่นและนนทบุรีประกอบด้วยตู้ตรวจโควิดเจลและสเปรย์แอลกอฮอล์เสากดแอลกอฮอล์เจลแบบเท้าเหยียบผ้าห่มเอนจี้น้ำดื่มกฟผ.พัดลมและชุด พี พี อี และหากโรงพยาบาลสนามใดต้องการตู้ตรวจโควิดและอุปกรณ์ทางการแพทย์สามารถติดต่อได้ที่ผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์และอนามัยกฟผ.โดยส่งอีเมลไปที่ อาทิตย์ ดอท ยู แอท อี แก ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับที่ผ่านมากฟผ.ได้จัดสรรงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทพร้อมส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลรวมทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งใน หกสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศนอกจากนี้กฟผ.ยังเป็นห่วงความปลอดภัยและสุขภาพของพนักงานและลูกจ้างโดยให้ปฏิบัติงานจากที่พักอาศัยหลังเทศกาลสงกรานต์ร่วมกันรักษาตัวให้ปลอดภัยและไม่กระทบกับหน้าที่เพื่อช่วยรัฐลดเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ขอให้ประชาชนมั่นใจว่ามาตรการดังกล่าวจะไม่กระทบต่อการผลิตและส่งจ่ายไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอย่างแน่นอนการันตีได้จากการวางมาตรการในส่วนต่างๆอย่างรัดกุมและการคัดเลือกพนักงานที่มีทักษะหลากหลายในสาขาไฟฟ้าเครื่องกลและมีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์พร้อมทั้งสามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ควบคุมได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยจัดเตรียมอุปกรณ์พิเศษอะไหล่คู่มือที่ใช้ในการซ่อมบำรุงรักษาไว้พร้อมสำหรับการซ่อมบำรุงได้อย่างทันท่วงทีในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอย่างไรก็ตามกฟผ.มีความจำเป็นต้องงดให้บริการเยี่ยมชมและศึกษาดูงานภายในบริเวณโรงไฟฟ้าเขื่อนและศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.เป็นการชั่วคราวไม่มีกำหนดสำหรับการให้บริการและท่องเที่ยวอื่นๆเช่นสันเขื่อนจุดชมวิวสนามกอล์ฟสถานที่ออกกำลังกายและบ้านพักจะปิดให้บริการระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นเขื่อนศรีนครินทร์จะเริ่มปิดให้บริการในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนเขื่อนรัชประภานักท่องเที่ยวยังสามารถเข้าพักตามนโยบายจังหวัดทั้งนี้ในส่วนร้านอาหารของทุกเขื่อนเปิดให้บริการเฉพาะผู้ที่จองมาล่วงหน้าและไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น